สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นชุด SET BOX นะคะ จะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะ ก็จะเป็นส่วนแรกก็จะเป็นหมึกผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นข้าวสวยนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นสลัดผักนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมึกนะคะ 70 กรัม น้ำซุปค่ะ 40 กรัม กระเทียมปั่นค่ะ 5 กรัม เป็นพริกขี้หนูทุบหยาบนะคะ 3 กรัมค่ะ จะเป็นพริกปั่นค่ะ 2 กรัม ซีอิ๊วดำค่ะ 4 กรัม ก็จะมีซอสผัดค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชค่ะ 12 กรัม แล้วก็จะมีข้าวสวยนะคะ 230 กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ 2 นะคะ จะเป็นชุดสลัดนะคะ สลัดก็จะมีกะหล่ำซอยค่ะ 20 กรัม ผัก 3 สีค่ะ 20 กรัม ก็จะเป็นมายองเนสค่ะ 15 กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ 3 นะคะ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ ก็จะมีน้ำซุปนะคะ 80 กรัมค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เห็ดนะคะ อย่างละ 5 กรัมนะคะพริกปั่นด้วยนะคะ 3 กรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นกุ้งค่ะ 3 ตัว นมค่ะ นมข้นจืดค่ะ 10 กรัม ซอสน้ำข้นค่ะ 40 กรัม มีใบผักชีนะคะ ไว้โรยหน้านะคะ 2-3 ใบนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ ไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่พริกค่ะ พริกปั่นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกขี้หนูทุบหยาบนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดพริกกับกระเทียมกับน้ำมันให้หอมเลยนะคะ ระวังกระเทียมกับพริกไหม้นะคะใส่หมึกลงไปเลยค่ะ ใส่หมึกเอาไปผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซุปลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ด้วยซอสผัดของเรา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ซีอิ๊วดำนะคะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลย ทุกอย่างสุกแล้วนะคะ หมึกเราก็สุกแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็จัดลงกล่อง SET BOX เราได้เลยนะคะ จะเป็นกล่อง SET BOX ของเรา กระจายให้ทั่วนะคะ กระจายให้ทั่วข้าวเลย ไปดูส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 กันเลยค่ะ เราจะมาทำส่วนที่ 2 ที่เป็นต้มยำนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ น้ำเดือดเราก็จะใส่เห็ดนะคะ เห็ดตะไคร้ใบมะกรูดและข่า แล้วก็พริกนะคะ ลงไปพร้อมเลยนะคะ เราก็จะใส่ซอสต้มยำค่ะ ลงไปเลย คนให้ซอสมันละลายนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่กุ้งได้เลยค่ะ กุ้งขาวของเรา ต้มให้กุ้งขาวสุกเลยนะคะ พอกุ้งเราสุกแล้วเราก็จะใส่นมข้นได้เลยค่ะ คนนิดนึงค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เราก็จะตักพวกเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงก่อนนะคะ กุ้งโชว์ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมาทำส่วนที่ 3 กันเลยนะคะ คือสลัดผักนะคะกะหล่ำซอยนะคะ ลงไปก่อนนะคะ เราจะใช้สลัดวางรอง1ใบนะคะ แล้วก็จะกะหล่ำซอยลงไปเลยค่ะ กระจายให้เต็มช่องนะคะ แล้วก็จะเป็นผัก3สีค่ะ แล้วเราก็จะใส่ โรยด้วยมายองเนสค่ะ เสร็จแล้วค่ะชุด SET BOX ค่ะหมึกผัดพริกขี้หนูสวน ต้มยำกุ้งแล้วก็สลัดค่ะ